สมาธิทุกขั้นตอนใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด
ในพุทธวจนะบทนี้ พระองค์อธิบายในเรื่องของการสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยสมาธิ ได้ทุกระดับทุกขั้นตอน ในบางคราวเราอาจได้ยิน คำพูด ของบุคคลบางคน ที่กล่าวว่าการสิ้นอาสวะนั้น หรือการเข้ามรรคผลนั้นจะต้องอาศัยฌานสี่เท่านั้น หรือบางครั้งเราก็ได้ยินว่า สมาธิในระดับอรูป นะ ไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ นี่ก็คือความเห็นที่ หลากหลายที่เราอาจจะเคย ได้ยินได้ฟังทั่วๆไป แต่พอมาศึกษาพุทธวจนะ ปรากฏว่าพระองค์ผู้เป็นสัพพัญญู เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคมากที่สุดนั้น กลับบอกว่า ความสิ้นอาสวะนั้น ใช้ได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน และ สมาธิในระดับอรูปสัญญาคืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะและเนวสัญญานาสัญญายตนะและสัญญาเวทิตนิโรธ ซึ่ง แต่ก่อนเราเห็นว่า พวกฤาษีโยคีนั้น เข้าสมาธิในระดับอรูป แล้วหลุดพ้นไม่ได้เราเลยนึกว่าสมาธิระดับนี้ ไม่สามารถ เป็นไปพร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานได้ แต่พระตถาคตยืนยันว่าสมาธิทุกระดับทุกขั้นตอน ใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติหรือเข้านิพพานได้ทั้งหมด พร้อมกับพระองค์ได้อธิบายเอาไว้ว่า จะเข้าได้อย่างไรจะใช้วิธีการทำอย่างไรเช่น เมื่อได้สมาธิในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง นะไม่ว่าจะเป็นปฐมฌาน หรือขั้นตอนสุดท้ายของสมาธิ ในสี่ขั้นตอนแรกในสี่สมาธิขั้นแรกพระองค์ให้เราเนี่ย ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า นะ โดยอุปมาเปรียบเหมือนกับ นายขมังธนูที่ซ้อมยิงหุ่นฟาง ส่วนในสมาธิระดับ อรูปสัญญา ตั้งแต่อากาสา นัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะและถึงอากินจัญญายตนะ สามสมาธิระดับนี้พระองค์ให้ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ เพราะเขาวางรูปสัญญาได้แล้วนะ ก็เหลือขันธ์ทำงานอีกสี่ขันธ์ ให้คนที่ได้สมาธิขั้นนี้ เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ ต่อไป ซึ่งทรงอุปมา เหมือนกันเลยก็คือนายขมังธนู ซ้อมยิงหุ่นฟางเหมือนกัน ส่วนสมาธิอีกสองขั้นตอน คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ กับสัญญาเวทิตนิโรธนั้นสามารถดับสัญญาและดับเวทนาได้แล้ว ไม่มีอะไรเกิดดับให้เห็น วิธีที่จะ เข้ามรรคผลนิพพาน พระองค์บอกว่า ภิกษุที่ฉลาดคือชายีภิกษุนั้นเนี่ย จะฉลาดในการ ออกจากสมาบัติฉลาดในการเข้าสมาบัติฉลาดในการออกฉลาดในการเข้า แล้วกล่าวว่าอะไรเป็นอะไรได้เองโดยชอบคือพระองค์จะไม่สอนแล้วใครได้สมาธิสองขั้นนี้ นะ คนคนนั้น จะสามารถใช้ปัญญาในการหลุดพ้นได้เอง ถ้าเขาเข้าสมาบัติเขาออกจากสมาบัติเขาเข้าเขาออกอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือ เขาเห็นการดับและการเกิดนั่นเอง การออกก็คือเห็นสมาธินั้นดับการเข้าไปใหม่ก็คือเห็นสมาธินั้นเกิด ไม่มีอะไรเกิดดับให้เห็นนอกจากจะต้องเห็นตัวเองเกิดดับ คือเอาตัวออกจากสมาธิแล้วเอาตัวเข้าสมาธินั้นเข้าไปใหม่ ก็คือการเห็นอริยสัจสี่นั่นเอง นี่คือเทคนิคในการ ใช้สมาธิเพื่อการหลุดพ้นจากอาสวะเพื่อเข้ามรรคผลนิพพาน
สมาธิทุกขั้นตอนใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง เพราะอาศัยตติยฌานบ้าง เพราะอาศัยจตุตถฌานบ้าง เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้าง เพราะอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้าง เพราะอาศัยสัญญาเวทยิตนิโรธบ้าง ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ในปฐมฌานนั้น มีธรรมคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เธอนั้น ตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบระงับ นั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับ เป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ อันมีปฐมฌานเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็เป็นโอปปาติกะอนาคามี ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนู หรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมา เขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกล ยิงเร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติและความสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ในกรณีแห่งการสิ้นอาสวะเพราะอาศัยทุติยฌานบ้างเพราะอาศัยตติยฌานบ้างเพราะอาศัยจตุตถฌานบ้าง ก็มีคำอธิบายที่ตรัสไว้โดยทำนองเดียวกันกับในกรณีแห่งปฐมฌานทุกตัวอักษร ทั้งในส่วนอุปไมยและส่วนอุปมา ผิดกันแต่ชื่อแห่งฌานเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยอากาสายัญจายตนะบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุ เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากาสานัญจายตนะนั้น มีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้น ตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบระงับ นั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับ เป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ มีอากาสานัญจายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็ต้องเป็นโอปปาติกะ อนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนู หรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึก อยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมา เขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ภิกษุเพราะก้าวล่วงซึ่งรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุด ดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แล เป็นอันกล่าวได้ว่า สัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใด อัญญาปฏิเวธก็มีประมาณเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า อายตนะอีกสองประการ กล่าวคือ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ และสัญญาเวทยิตนิโรธ ซึ่งอาศัยสัญญาสมาบัติเหล่านั้น เรากล่าวว่า เป็นสิ่งที่ชายีภิกษุ ผู้ฉลาดในการเข้าสมาบัติ ฉลาดในการออกจากสมาบัติ จะพึงเข้าสมาบัติ ออกจากสมาบัติ และกล่าวว่าเป็นอะไรได้เองโดยชอบดังนี้